พี่ซันคิดว่าแนวพอดแคสต์เรื่องเล่าใช้เวลาฟังนานๆจะยังอยู่ต่อไหมครับ หรือตายในอนาคต ผมคิดว่าดีเจจะตายไหมในอนาคตถ้าไม่ตายแพดพอดแคสต์ก็ไม่ตายก็ไม่ต่างกันหรอกคุณผู้ฟัง คิดมาก
ความไม่สมบูรณ์แบบของผมคือ ผมคิดมากในระดับที่น่ากังวล กาลครั้งหนึ่ง มีเด็กอ้วนคนหนึ่งที่มั่นใจว่าเขาจะทำได้ทุกอย่าง แต่เมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆ ทุกอย่างก็ได้หล่อหลอมและบอกกับเขาว่า ทุกอย่างที่เราทำมันดีแล้วจริงๆหรอ Imperfection จากความเข้าใจของผมคงหมายถึงความผิดพลาดซึ่งนำไปสู่ความไม่สมบูรณ์ ไม่ว่าจะผิดพลาดทางร่างกาย ผิดพลาดทางระบบความคิด และผิดพลาดอย่างเป็นมนุษย์ เพราะไม่มีใครที่จะ perfect เสียไปซะทุกด้าน แม้ว่าคุณจะเป็นคนที่ฉลาดที่สุดในโลก คุณก็ยังผิดพลาดได้ ไม่มีอะไรที่ define ถึงความสมบูรณ์แบบได้ เพราะมันมีแต่เพียงความไม่สมบูรณ์แบบในแบบที่เรามองข้ามก็เพียงเท่านั้น หากจะไขรหัสความไม่สมบูรณ์แบบของทุกคน ทุกอย่างคงจะต้องเริ่มจาก เด็กอ้วนคนนั้นไม่เคยพิการ เพราะเขาโชคดีพอที่จะไม่ถูกรถชนในวัยเด็ก เคยถูกกล่าวหาว่าเป็นเด็กเอ๋อเพียงเพราะเขาติสกว่าชาวบ้านนิดหน่อย และเขาเคยเป็นน้ำเต็มแก้วมาก่อน เขาไม่เคยรับฟังใครที่หวังดีและตักเตือนเขาเลยแม้แต่นิดเดียว เส้นทางที่เขาเดินทางนั้น เดินไปเพื่อเป้าหมายสูงสุดเพียงเท่านั้น แต่หลังจากที่เขาได้พบเจอกับสิ่งที่อยู่สูงกว่า ก็เหมือนดังช่วงแรกๆ เขาปิดบังความเจ็บปวดของตัวเองด้วยความก้าวร้าว แต่จากปกติที่มันจะจบด้วยการลืมและเดินจากไปเหมือนทุกที เขากลับตกตะกอนด้วยความรู้สึกใหม่ เขาไม่ใช่น้ำเต็มแก้วอีกต่อไปแล้ว แต่กลับกัน เขากลายเป็นคนคิดมากแทน เด็กคนนั้นไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองต้องเป็นที่หนึ่งอีกต่อไป เขาเพียงต้องการจะทำให้ตัวเองดีขึ้นในทุกๆวัน แม้จะเป็นเพียงแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในมุมมองคนภายนอก ทุกคนชมว่าเขาเป็นเด็กมีพรสวรรค์ เขาเก่งมากๆในด้านที่เขาหลงใหล แต่ในใจไม่เคยมีสักครั้งที่เขาจะวางตัวเองเป็นที่หนึ่ง ในสมรภูมิที่เรียกว่าตัวเราเอง เด็กคนนั้นกังวลมากๆ ว่าทุกงานทุก effort ที่เขาทำออกไปมันจะดีหรือเปล่า และทุกครั้งเมื่อเขาทำคลิปไหนเสร็จ เขาจะหนีทำเหมือนกับคลิปนั้นไม่เคยอยู่ในความทรงจำตั้งแต่แรก เด็กคนนั้นไม่กลับมาเชยชมผลงานที่ตัวเองทำอีกเลย รู้อะไรปะ เด็กคนนั้นคือผมเอง เด็กคนที่ไม่ยอมดูผลงานที่ตัวเองรังสรรค์ ผิดหวังกับงานตัวเองทุกครั้ง อยากเก่งขึ้น แต่ก็ไม่เคยรู้สึกว่ามันจะมากพอสักที เด็กคนนั้นคือผมเอง เด็กคนที่คิดไม่ตกว่าสักอย่างมันจะดีพอ ถึงแม้ mindset ตัวเองจะเปลี่ยนไปมากแค่ไหน แต่กลับไม่เคยมองอะไรสักอย่างด้วยความพึงพอใจเลย กว่าจะทำอะไรสักอย่างให้มันสำเร็จ มันเหนื่อยมากๆเลยครับ ปิ๊งไอเดียที่เจ๋งโคตรๆออกมา แต่สุดท้ายก็ทิ้งมันไป เพราะเราไม่คิดว่ามันจะทำออกมาได้ ผมเกลียดตัวเองมากๆ ที่เป็นคนไร้ความรับผิดชอบอย่างนั้น แต่ในวันนั้นผมรู้สึกขอบคุณมากๆเลยครับ ที่ผมกลับมาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ ผมรู้สึกขอบคุณมากๆเลย แม้ว่าผมจะยังตัดต่องงๆบ้าง และผมก็แอบกลัวอยู่นะว่าคนดูและคนฟังจะเข้าใจหรือเปล่า การ balance เสียงในคลิปโอเคพอไหม motion ที่ใส่ไปในช่วงท้ายมันจะน้อยไปหรือเปล่า คนดูจะไม่กดปิดคลิปเพราะผมเล่าเรื่องน่าเบื่อใช่ไหม จริงๆคิดเยอะกว่านี้มากๆเลยครับ แต่ถึงอย่างนั้นเพราะความคิดมาก มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้หลายๆคนคงชื่นชมในผลงานที่ผมทำหรือเปล่านะ ถ้าเป็นอย่างนั้นผมคงคิดถูกแล้วล่ะครับ ที่โอบกอดความไม่สมบูรณ์นั้นไว้ แปรเปลี่ยนให้มันกลายเป็นเชื้อเพลิงแบบที่เราไม่คาดฝัน เพราะมันยากมากๆเลย ที่เราจะยอมรับว่าเรามีจุดอ่อนตรงไหน มีความไม่สมบูรณ์ตรงไหน แต่เมื่อเราเข้าใจมันอย่างถ่องแท้ ไม่ตัดสินมัน และไม่เป็นปฏิปักษ์กับมัน มันก็คงไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอกเนาะ เพราะทุกคนก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบตั้งแต่เกิดอยู่แล้วนี่ ขอสวัสดีทุกคนอีกครั้งครับ ผมนิคอน หรือจะเรียกว่ากล้องก็ได้ เป็น content creator มือใหม่ และเป็นคนที่คิดมากจนน่ากังวลครับ